นะครับ
ได้ครับ อะไรเนาะ สวัสดีครับผมโทนี่แฮปปี้นะครับ โทนี่ธราดลธราพรนะครับก็ ตอนนี้ก็เล่นกีตาร์ backup ให้ Bowkylion อยู่ครับ เขามีกินข้าว <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นสีสันสีสันต้องจริงจังหน่อย ก่อนหน้าจะมาเล่น backup ให้ โบกี้เนี่ยก็จริงๆเป็นเพื่อนกันมาก่อนอันนี้ไม่มุกเลยนะ <laughs> เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็คือเรียนด้วยกันมาอย่างเงี้ยครับที่ม.ปลายที่ มหิดล วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลนะครับก็มันเป็นโปรแกรม Pre-College เป็นแบบว่าเตรียมศิลปินปกติจะมีเตรียมทหารเนาะอันนี้ก็เป็นเตรียมดนตรีอย่างเงี้ยครับก็โทกับโบก็เจอกันที่นั่นแล้วก็ได้ เป็นเพื่อนกันทำวงด้วยกันอะไรเงี้ยชื่อวงว่า SKIPIT ได้ไปแข่ง Hot Wave ด้วยกันมาแล้วก็จน ขึ้นปีหนึ่งอะไรต่างคนต่างเรียนไปโทเรียนแจ๊สเนาะพี่โบเขาเรียนดนตรีสมัยนิยมก็จะ ไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนั้นแต่ว่าพอจบจากไม่โดนมาเนี่ยก็ได้มาเจอกันตอนทำงานอีกทีหนึ่งก็ได้มาเล่นให้พี่โบกี้เขาเนี่ยแหละครับประมาณนั้น เผอิญว่ารสนิยมทางด้านดนตรีของพวกเรา5คนมันค่อนข้างตรงกันมากว่าในยุคนั้น จะต้อง มันจะต้องเป็นใน way แบบเมทัลเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะในยุคที่พวกโทม.4มันจะเป็น Arking Alexandria แบบพวกแบบ way แบบ เมทัลที่เป็นเมทัลรุ่นใหม่ๆนะครับแต่ว่าไอ้5คนเนี้ย ก็จะชอบทรงแบบว่า soul ชอบทรงแบบอะไรที่มันแบบว่ามี feel ที่มันเป็น light ๆหน่อยไม่หนักมากในดนตรีอย่างเงี้ยครับก็จะมีความแจ๊สด้วยเพราะว่าพวกเราก็ในช่วงนั้นก็เตรียมจะเรียนแจ๊สต่อด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นส่วนผสมที่มันค่อนข้างมีความป๊อปแล้วก็แจ๊สแล้วก็ soul R&B เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เมทัลเลย
ไม่เมทัลแต่ว่ามือกลองเมทัลนะ <laughs> ช่วงนั้นจำได้ ถ้าพูดถึงโบในณเวลานี้ก็ จะค่อนข้างแตกต่างจากโบที่อยู่ SKIPIT มากๆเลยครับเพราะว่าเหมือนพอโบเองหรือตัวพวกเราเองอย่างตัวโทเองเนี่ย ได้ผ่าน เขาเรียกว่าการเล่นหรือการเรียนอะไรก็ช่างพอนี้เวลามันก็กลั่นกรองแล้วก็ทำให้เราไปเจอดนตรีอีกหลายๆแบบนี้ครับมันก็ทำให้พี่โบเขาตกผลึกบางอย่าง แล้วก็ทำเพลงออกมาได้ น่าสนใจมากก็คือแบบแทบจะแบบว่าสลัดคราบ SKIPIT ออกไปเลยเป็นพี่โบที่น่าสนใจใน 2022 มากแล้วก็ปีที่ผ่านๆมาด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่
2023แล้ว
แย่แล้ว 2023 ครับ ถ้าพูดเป็นช่วงๆก็จะเข้าทางเลยเพราะว่าโทก็เสพมือกีตาร์มาค่อนข้าง เยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าตอนเอาตอนเริ่มเลยเนี่ยแน่นอนก็จะเป็น คุณทอมมี่เอมานูเอล เป็น สาย fingerstyle นะครับที่ชาวไทยทุกคนที่น่าจะรู้จักอยู่แล้วเขาเก่งมากๆคือคุณทอมมี่เนี่ยเขาค่อนข้างมี สไตล์การเล่นถ้าเกิดว่าเราเห็นมือกีตาร์ที่เป็นแนว fingerstyle เนี่ยเราจะรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะ improvise หรืออะไรไม่ได้เนาะบางทีอะเนาะเพราะว่ามันคืออะไรที่แบบมันมีความคาบเกี่ยวกับการเป็น classical นิดนึงก็คือการ fix ที่จะเล่นแบบนั้นแต่คุณทอมมี่คือไม่ใช่คือเขาสามารถลื่นไหล ในสิ่งที่เขาอยากเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่โทรู้สึกว่าเขาเป็นมือกีตาร์ที่โทให้การยอมรับมากแล้วก็ รสมือดีมากเล่นอะไรก็เพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ในช่วงเด็กๆใช่ไหมอีกคนนึงก็จะเป็น คุณสตีวีเลวอนคือเผอิญว่าที่ขอนแก่นตอนนั้นยังเขาเรียกว่ามันยังแบบ ไม่ได้มีสื่อการสอนหรือไม่ได้มีครู ที่สอนแบบสอน ดนตรีที่มันเป็นพวกป๊อปหรือพวกบลูส์หรือพวกแจ๊สหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยมาเนาะมันก็จะเป็นการสอนแบบ เล่นโน้ตเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโทรไปเจอคุณครูเขาชื่อครูโต้งเป็นครูคนแรกครูกีตาร์คนแรกในชีวิตโทเลยเขาก็ให้ฟังสองคนเนี้ยแล้วกลายเป็นว่ามันโดนเส้นเรามากมันแบบเรารู้สึกมี passion กับสองคนนี้มากๆเลยแล้วก็ฟังมาตลอดเลยนะครับสำหรับ คุณทอมมี่แล้วก็คุณสตีวีเลวอนพอโตขึ้นมานิดนึงเนี่ยในช่วงเป็น period ที่แบบว่า เริ่มมาที่มหิดลแหละ โทก็จะมีมือกีตาร์ในดวงใจเพิ่มขึ้นมาก็คือคุณโจพาส คุณโจพาส ก็เป็นมือกีตาร์แจ๊ส ที่มีความเป็น fingerstyle เหมือนกันคือเขาจะโซโล่แบบเล่นคนเดียวแบบว่าโซโล่เลยแล้วก็ comp ในตัวโซโล่แวะไปโซโล่ กลับมา comp เล่นคอร์ดเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอิทธิพลที่ต่อเนื่องมาจากคุณทอมมี่เหมือนกันที่แบบทำให้เราโดนเส้นอะไรกับอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาเล่นจบในคนคนเดียวแล้วก็รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มาก ใน skill ในการเล่นของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็คุณโจพาสเนี่ยเขาได้รับฉายาว่าเป็นแบบ virtuoso อะครับมันเหมือนเป็นแบบความสุดยอดของ player ก็คือเขาบอกว่าเป็นเจ้านายของกีตาร์อันนี้โดนเส้นมากก็คือเขาสามารถสั่งให้กีตาร์ เล่นตามเสียงที่เขาอยากได้ยินนะแล้วก็มือกีตาร์แจ๊สอีกหลายคนมากๆที่แบบเป็นทั้งยุคกลางยุคเก่า modern ไปเลยก็มีค่อนข้างหลายคนแต่ว่าหลักๆก็เป็นคุณโจแพสนี่แหละที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมีหนังสือไว้เลยมีกรอบรูปติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่โทชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับดนตรีมันก็ เริ่มผสมผสานไปเรื่อยๆเนาะก็จะแบบว่ามีมือกีตาร์ฮีโร่ในแบบของโทนี่มันไม่ใช่แค่ฝั่งร็อกนะเขาก็จะมีฮีโร่ในทางที่เป็น neo soul บ้างบลูส์บ้าง R&B บ้างแต่ถ้าเกิดจะให้โทชอบแบบบลูส์ที่รู้สึกว่าเก๋าแล้วก็แบบภาษาที่โดนเส้นเราเนี่ยจะเป็นคุณอัลเบิร์ตคิง ดีมากอัลเบิร์ตคิงจอห์นเมเยอร์ บีบีคิงโทก็ชอบถ้าสาย neo soul นี่ก็จะ ค่อนข้างโทจะชอบไปในทาง neo soul ที่เป็นผิวสีจะชอบที่เขาแบบว่า explain บางอย่างได้แตกต่างจาก neo soul ที่แบบเป็นผิวขาวที่ เอาง่ายเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นใน IG อ่ะ ถ้าเราลองมองแบบดูคลิปแบบว่าเทียบกันอ่ะมันจะมีความแบบบางอย่างที่มันแบบ อยู่อะไรเงี้ยแล้วมันโดนโทก็จะเป็นคุณไอเซชากี้ขุนขวานของคุณจอห์นเมเยอร์นี่แหละก็คือเป็นมือกีตาร์คู่ใจคุณจอห์นเมเยอร์ที่เขาก็เพิ่งตอนมาไทยเขาก็มาด้วยผมนี่กรี๊ดเลย <laughs> อะไรอย่างนี้ เอาจริงๆถ้าเกิดเห็นเขาครั้งแรกแบบว่าตอนยังจำ ภาพลักษณ์อะไรของเขาไม่ได้มากนะครับ พอจะเห็นใน IG ที่ มันจะเป็น feel reel แหละที่เขาเล่นกันใช่ไหมแล้วก็ลงอูที่เขาถ่ายสวยๆอะไรเงี้ยโทแบบ กีตาร์อะไรวะสวยมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเสียงก็ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าในหลายๆคนญี่ปุ่น คนเกาหลีอย่างเงี้ยใช้ SAITO เยอะมากที่โทเห็นใน IG เนาะแล้วก็ตามโซเชียลมีเดียต่างๆที่เขาเล่นกันเก่งๆอ่ะแล้วก็ประเด็นก็คือกีตาร์มันสวยแล้วมันก็เสียงดีมันก็เลยสะกิดใจเรานิดนึง ก็เผอิญว่า พี่บอย แล้วก็ พี่ทอยนั่นแหละ เป็นคนป้ายยาโทในวันนั้นเลยที่แกมาถ่ายมาสัมภาษณ์โทในที่ร้านสิงห์ประหลัดมีนบุรีนั่นแหละวันนั้นเลยพี่ทอยเอามาให้จับ ปั๊บโอ้โห สัมผัสมันดีอ่ะสัมผัสมันดีมากอะไรเงี้ยมันก็เลยช็อตนั้นแหละมันทำให้โทแบบว่าเขาเรียกว่าประทับใจใน SAITO มากอะไรเงี้ยครับประเด็นคือโทอ่ะเล็ง622ไว้ ก็มาลองที่ iGuitar เนี่ยแหละ ก็กะจะแบบว่า ลองซะหน่อยเพราะว่าเราเล็งไว้แล้วเราอยากได้ประมาณหนึ่งอะเนาะ ก็เล็งแล้วก็ลองลองดูก็มีเพื่อนฝูงมีพี่ๆคนในวง มาดูด้วยมาเชียร์ ประเด็นก็คือเขาอยากฟังเจ้าเสียงเจ้า T-Plus ตัวเนี้ย โทก็ ในชีวิตโทไม่เคยเล่น Tele เลยอะแต่ว่าพอได้ลองตัวเนี้ยเข้าไปอะ เรียกได้ว่าลืมเจ้า 622 ไปเลยในความแตกต่างระหว่าง2ตัวคือโทที่โทตัดสินใจเลือกเจ้าเนี้ยคือโทรู้สึกว่ามันค่อนข้าง outstanding มากในเรื่องของฟังก์ชันสัมผัสมันอะ tension มันหรือแบบ feeling ในการเล่นมันอะโทรู้สึกค่อนข้างประทับใจตั้งแต่แรกเลยที่จับอะไรเงี้ย เสียงด้วยเสียงเนี่ยโทรู้สึกว่ามันค่อนข้าง full option มากคือมันทำได้โคตรหลายเสียงเพราะว่ามันมี toggle สำหรับเพื่อที่จะใช้แยกตัวแล้วก็ใช้ผสมได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็เหมือนว่าเราซื้อ Tele เนี่ยแหละแต่ว่าฟังก์ชันมันได้ทั้ง Strat และ Tele เลยก็เลยรู้สึกว่าเจ้าเนี่ยโดนมาก จากที่เราตั้งใจมาซื้อ 622 ก็เลยกลายเป็นหิ้ว T-Plus กลับบ้านเฉยเลยอะไร ตอนแรกจะให้เขาเป็น spare ตัวที่2ถ้าสายขาดเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นเขาอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอเอาไปลองเล่นที่วงเนี่ยกลายเป็นเบอร์หนึ่งเฉยเลย ก็คือเรารู้สึกว่าฟังก์ชันทั้งในการเล่นในโชว์หรือการที่ เปลี่ยนกีตาร์แล้วเราไปรวมเล่นกับวงเราคนอื่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเขามีย่านที่มันค่อนข้างแบบชัดเจนเป็นกีตาร์ที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องไป หมกมุ่นปรับกับมันเยอะเพราะว่าพอมันมารวมกับ band แล้วเนี่ยมันทำให้แบบ ย่านทุกย่านเนี่ยมันแบ่งออกอย่างชัดเจนเลยก็คือโทรู้สึกว่าพวกสายเบสหรือสายอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ต้องหลอนเล่นแบบไม่ต้องไปกลัวเล่นโดนมากมายอะไรเงี้ยก็คือเล่นได้เลย ไม่ต้องแบบคิดมากอะครับไม่ต้องคิดมากว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไปกวนเบสไหมหรือมันจะไปนู่นนี่ไหมอะไรเงี้ยโทรู้สึกว่าเป็นกีตาร์ที่เราเอาลงไปเล่นใน band แล้วมันค่อนข้างพอดีมากๆเลยอะไรเงี้ย ก็โทก็ขออนุญาตฝากหน่อยนะครับในเดือนกุมภาก็จะมีคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่นะครับครั้งแรกของพี่โบของเรานะครับก็คือ Bowkylion คอนเสิร์ตนะครับก็ชื่อว่าลานตาคอนเสิร์ตนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นชื่อคอนเสิร์ตลานตาเนี่ยในโชว์ต้องลานตาแน่นอนซึ่งพวกเราตั้งใจทำกันมากแล้วก็พี่โบก็ตื่นเต้นที่จะพบกับทุกคนมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกแล้วก็ให้กำลังใจทั้งพี่โบแล้วก็พวกเราชาวแบ็กอัพด้วยนะครับที่อยากให้ทุกท่านมาดู โดยเฉพาะพี่น้องนักดนตรีแบบโชว์ดีมากเลยนะครับ ก็เราได้ music di เก่งๆ หลายๆท่าน มาช่วยพวกเราด้วย แล้วก็พวกเรา backup ของพี่โบก็เต็มที่มากๆ นี่เพิ่งได้หยุดนะเนี่ย <laughs> เนี่ยเพิ่งได้หยุดมาถ่ายก็ทำโชว์ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ลานตากันในวันที่ 18 กุมภานะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะมาเจอกันนะฮะ side project ต่างๆนะครับ ก็โทร plan ไว้เนาะว่าหลังวันที่ 18 กุมภาก็คือคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเดี๋ยวโทจะ กลับมาเปิดสอนอีกครั้งนะครับ ก็อยากให้ ทุกท่านที่สนใจที่ไม่ท้อแท้ในตัวโทนะครับ ก็ครั้งนี้สัญญาและสัญญาเลย ว่า จะกลับมาสอนนะครับอย่างจริงจังเนาะก็อยากให้ทุกท่านที่สนใจสามารถติดต่อมาหาโทได้เลยนะครับ ก็โทก็จะอยู่ใน ขอบเขตประมาณเดิมนะครับ ก็จะมีความเป็น modern guitar แล้วก็มีความเป็นแจ๊สที่ผสม R&B หรือ soul หรือต่างๆนานาก็ มาเจอกันใน private class ของโทได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือ ท่านใดที่สนใจในเขาเรียกว่าการ อัดกีตาร์ของโทนะครับ ก็คือถ้าท่านใดอยากได้เสียงกีตาร์ของโทไปอยู่ในเพลงของท่านก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ โทจะกลับมารับอัดกีตาร์ อย่างจริงจังแล้วนะครับ <laughs> ก็ฝากทุกท่าน ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้โทก็ขอฝากช่องทางการติดต่อของโทด้วยนะครับ ก็จะมีIG นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ก็คือ Tony Happy ได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ สำหรับสุดท้ายนี้โทและ iGuitar ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง iGuitar ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เพราะทำไมจะไม่รู้สักนิด เหมือนเดินไกล ไม่มีเสียง คิด เกินกว่านั้น